สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ทุกท่านและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แพทย์หรือใครก็ตามที่ชมในดาว Channel มาอีกแล้วครับท่าน ขอใส่แมสแป๊บนึงนะ ใส่แมสยาวหน่อยนะ เอาเป็นว่า ครั้งนี้ไหนนะ รีวิวขนมก่อน กินได้ไม่ได้ก็ว่ากันไป ไปคิดเอาเองว่าขนมนี้อร่อยไม่อร่อย รีวิวขนมก่อน รีวิวขนมก่อนดีกว่า รีวิวขนมสนุกดี เอาอะไรดี ขอแกะก่อนนะคะ ตายแล้วแกะไม่ออก อันเนี้ยใครกินน่ะไหนบอกตรงๆนะเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยร่ำรวยเงินทอง เพราะมันเป็นสีคล้ายๆเงินทอง มันจะเหมือนทองหยิบทองหยอดของเราในบ้านเนี่ย มันจะคล้ายๆ มันเป็นโมจิญี่ปุ่น ไส้ทะลัก มันจะคล้ายๆทองหยิบทองหยอด อันนี้นะคะ ดูได้โชว์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกินให้ดูอันหนึ่งมันจะหวานมากและอร่อยมาก อยากกินของแท้ต้องบินไปญี่ปุ่น ถ้ามันเสียแล้วแสดงว่ามันไม่อร่อยแล้ว เอาถ้าเกิดเลย แป๊บหนึ่ง ไส้ทะลัก สุดยอดแม่สุดยอด กดไลค์ สุดโค่ยดีแม่สุดโค่ย หมอไม่ให้กินน้ำเยอะด้วย กินสลายอึกเลย อ่ะ ต่อ ต่ออะไรดี เป็นต่อไหมลูก เอาเป็นต่อไหม เราเล่นอะไรกันดี อ่ะ ร้องเพลงกันดีกว่า ร้องเพลง เพลงอะไรดีแม่ อ่ะ โปรดแบมือหน่อย โปรดแบมือหน่อย สะอาดไหม สะอาดไหม และสะอาดดีจริงๆ และสะอาดดีจริงๆ ขอขอบคุณ ขอขอบคุณ แล้วก็มีอีกอย่างที่คุณไนท์ขอไว้ตอนเช้าวันจันทร์ 1 ตัดเล็บ ตัดผม หรือถักเปียสองข้างให้เรียบร้อยนะคะ ข้อ 2 กระเป๋านักเรียนหรือกระเป๋านักศึกษาวันจันทร์ เราต้องจัดตารางสอนให้เรียบร้อย เดี๋ยวหนูๆลืมอะไรรู้ไหมลูก พับที่นอน ข้อ 2 ลืมอะไรรู้ไหมลูก อาหารของหนูที่แบบว่า แพ้แบบพวก ทานไม่ได้แบบ ต้องการอาหารมาโรงเรียนเหมือนคุณไนท์ตอนเด็กๆอ่ะ ไม่กินราดหน้าอย่างเงี้ย เอาข้าวมากินเอง โอ้โห แอบกันตั้งนาน ไปซื้อไก่ทอดตรงหลังโรงเรียน กินส้มตำตรงหลังโรงเรียน เอาแบบนี้ไหมลูก มันไม่ดีนะคะ อย่าทำ ถ้าเด็กๆอยากเป็นคนดี อย่าเป็นลูกชั่วแบบคุณไนท์ เอางี้ดีกว่า คนชั่วมีหลายประเภท คุณไนท์เคยบอกไปแล้วในคลิปที่คุณไนท์ใส่เสื้อสีฟ้า ใครชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณไนท์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์ทุกท่านและอาจารย์แพทย์ทุกท่าน เพราะว่าไม่สบายอยู่ เพราะว่าถ้าไปจริงๆก็จิตเวชไปไหมคะ คุณน้องตอง ขอบคุณค่ะ